ท่านเจ้าหนี้บอกว่า ตัวความนะครับ คนที่จะฟ้องคดีเนี่ยสามารถไปที่ศาลแล้วก็ฟ้องคดีเองได้ไหมนะครับ อันนี้น่าสนใจนะ เพราะว่าอาจจะไม่ต้องจ่ายค่าทนายความใช่ไหมครับ เท่าที่ผมทราบนะครับ จะมีแค่ในคดี ผู้บริโภคเท่านั้นนะครับ ที่ ผู้ที่จะเป็นโจทก์นะครับ สามารถฟ้องจำเลยที่เป็นผู้ประกอบธุรกิจได้นะครับ แล้วที่ศาลเนี่ยก็จะมีเจ้าพนักงานคดีเฉพาะคดีผู้บริโภคเท่านั้น แล้วก็จะนัดกันเหมือนอาทิตย์ละครั้งประมาณนี้นะครับ ที่จะมาเจอกันแล้วก็เจ้าพนักงานคดีจะดำเนินคดีให้นะครับ ในคดี ฟ้องร้องกันธรรมดาไม่มีนะครับทนายบางคนท่านก็พูดติดตลกว่าทนายที่ว่าความให้ฟรีนั้นตายไปจากโลกแล้วนะครับผม <laughs> แต่สามารถปรึกษากันได้ครับ มีอะไรสามารถโทรมาหาทนายความได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ